สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนจอ vivo Y สองศูนย์ กันนะครับ หรือ วาย ยี่สิบ นั่นเอง ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะฝาหลังกันเลยนะครับ ผมก็หาอะไรบางๆนะครับนะครับ ค่อยๆสอดเข้าไปนะครับ นะครับ ฝาก็จะเป็นฝาลักษณะนะครับ ติดกาวนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ ค่อยๆแซะ ไปนะครับผมนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ทำด้วยความระมัดระวังนะนะครับ ฝาบางรุ่นนะครับ ผมจะเป็นฝาที่เคลือบนะครับ สีสดใสนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยนะครับสำคัญมาก พอเวลาเราแซะไปแล้วเนี่ย โอกาสที่จะทำให้เกิดการหลุดร่อนแบบนี้นะครับ เห็นไหมนะครับ หลุดลอยแบบนี้ เห็นไหมครับ มีได้สูงนะครับ ก็ต้องค่อยๆนะครับ ทำด้วยความระมัดระวังนะครับ โอเค อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับผม เห็นไหมครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ เคลียร์กาวกันนะครับ พอเราเคลียร์กาวไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับ เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการเคลียร์น็อตกันนะ หลังจากที่เราเคลียร์น็อตหมดแล้วนะครับเพื่อนๆ เราก็จะทำการถอดโครงกลางกันนะครับผมนะครับ ในเบื้องต้นถอดถาดซิมออกมาก่อนนะครับ ถาดซิมนะครับ จะเป็นอุปสรรคนะ ถ้าเราไม่ถอดจะส่งผลทำให้เรานะครับ ยกโครงกลางขึ้นมาไม่ได้เลยนะ เห็นไหมเพื่อนๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆนะครับ แซะนะครับ ขอบนะครับ นะ อ่า เราก็สามารถที่จะขยับเขาได้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นงานลักษณะเป็นแบบ คลิปล็อกนะครับเพื่อนๆนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ ต้องระวังนิ้วเราด้วยนะ อ่า โอเค หลังที่หลังจากที่เราได้นะครับ ขยับโครงกลางออกมาแล้วนะครับ นะครับ เพื่อนๆก็ค่อยๆนะครับ ยกนะครับผม แต่ก่อนที่เราจะยกโครงออกนะครับ ให้เราทำการยกสวิตช์นะนี่นะ นะครับ ออกแล้วนะ เราสามารถยกออกได้ จากนั้นนะครับ เราก็จะทำการนะครับ ยกนะครับ ตะแกรงนะครับ ครอบบอร์ด เขาจะมีน็อตเหลืออยู่หนึ่งตัวตรงนี้นะครับ ให้เราทำการขันออก โอเค จากนั้นเราก็ยกขึ้นมาได้เลยนะครับ เราก็จะเห็นขั้วแบตเตอรี่นะนะครับขั้วจอนะครับผมเราก็ค่อยๆยกขั้วแบตเตอรี่ขึ้นนะครับผมยกแบตเตอรี่ออกนะนะครับ ปึ๊บ อ่า อาจจะออกแรงหน่อยนะครับ โอเค เรียบร้อยจะเห็นว่าแบตเตอรี่ของเพื่อนเพื่อนนะครับเห็นไหม มีอาการอืดบวมนะครับก็จะเข้าสู่ภาวะถดถอยนะเรื่องของความเสื่อมก็จะเกิดขึ้นนะครับ อ่า อันนี้เป็น connector จอนะครับผมเราก็ยกขึ้นมาได้เลยนะครับผม เอานะ จากนั้นเราก็ค่อยๆดันเขาออกนะครับเห็นไหม นี่นะ นะครับ ค่อยๆนะครับใช้มือเราช่วยก็ได้นะครับ ออกแล้วนะ นะครับแล้วนะพอถึงขั้นตอนนี้แล้วเดี๋ยวเรามาเคลียร์กาวนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทำขั้นตอนถัดไปกันนะครับ หลังหลังจากที่เราได้ทำการเคลียร์กาวหมดแล้วนะครับเพื่อนๆเพื่อเตรียมพื้นนะครับขั้นตอนถัดไปเราจะทำการนะครับเอาจอมาวางทดสอบก่อนนะครับ จอที่ใช้นะครับผมจะเป็นยี่ห้อซันลองนะนะครับผมนะครับในตลาดนะครับจะมีจอนะครับหลากหลายนะครับเพื่อนๆสามารถนะครับหาซื้อได้นะครับที่แอปบ้านสีส้มหรือแอปบ้านสีชมพูได้เลยนะครับมีราคาให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับผมส่วนทางร้านนะครับก็จะใช้ของยี่ห้อนะครับซันลองนะอันนี้นะครับนะครับ เอานะนะครับ ก่อนอื่นเราก็นะครับมาทำการทดสอบกันก่อนว่านะครับจอนะครับใช้ได้หรือเปล่านะค่อยๆสอดเข้าไปนะในร่องนะครับข้อดีของของการทำพื้นนะครับ ส่งผลนะครับทำให้เวลาเราวางนะครับนะครับวางจอนะครับก็จะสะดวกราบรื่นนะครับผมนะครับราบรื่นนะนะครับผม นะครับสำคัญมากเลยนะครับ ส่วนเรื่องของการนะครับวางวาง connector อันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญมากนะครับให้ทำด้วยความใจเย็นๆนะครับเพื่อนๆนะให้เราประกบขั้ว connector เข้าไปนะครับผมที่ขั้ว connector ของเมนบอร์ด นะถ้าพอดีแล้วเนี่ยมันจะเข้าแบบนี้นะให้เราออกแรงนิดเดียวมันจะมีนะครับเสียงดังกรึบอ่าเราก็จะเข้าใจได้เลยว่าอ้อเข้าแล้วจากนั้นเราก็รีดสายนะครับจากนั้นเราก็จะทำการเอาแบตเตอรี่มานะครับ ใส่ test ดูนะครับ ปึ๊บเดี๋ยวลองดูกันก่อนนะอันนี้สวิตช์ power กดได้เลยนะครับผม นะครับ ถ้าจอติดแล้ว อ่า อย่างนี้คือจอติดแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ เดี๋ยวพอเข้าสู่หน้าจอหลักแล้วรูดได้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ อ่า จอติดแล้วนะครับเพื่อนๆนะ นะครับ เดี๋ยวเรามาลองรูดดูนะครับว่ารูดได้หรือเปล่านะครับ โอเค อย่างนี้ถือว่าใช้ได้นะนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการวางกาวนะครับ ในขั้นตอนถัดไปได้เลยนะครับ สำหรับกาวที่ใช้นะครับ จะเป็นยี่ห้อ iStick นะครับ นะครับ ปากเขาค่อนข้างที่จะแหลมนะครับ ส่งผลทำให้เวลาเราวางนะครับ ก็จะสามารถบีบกาวเข้าไปในร่องได้อย่างง่ายดายนะ นะครับ ผลจากการที่เราทำพื้นมาดี ก็จะส่งผลทำให้เราวางกาวนะครับ เข้าไปในร่องได้อย่างสมบูรณ์นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องวางกาวเข้ามาในพื้นที่ด้านในเลยนะครับ วางให้เต็มร่อง ก็เอาอยู่แล้วนะเพื่อนๆนะนะครับ ก็ค่อยๆบีบนะครับ นะครับ อ่า ค่อยๆทำไปด้วยความใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ โอเค เดี๋ยวอีกนิดเดียวนะครับ เรียบร้อยนะ จากนั้นเราก็เอาจอนะครับ มาวางได้เลยนะครับผมนะ ขั้นตอนนี้ก็นะครับ ถ้าเราทำพื้นมาดีอย่างที่ว่านะ ก็จะวางได้อย่างง่ายๆเลยแหละ อย่างนี้นะ ก็คือเข้าไปเลยแบบนี้เลยนะครับผม นะครับ เราจะออกแรงนะครับ กดน้อยมากนะครับผม แต่ตรงนี้ต้องระวังนะครับผมเนาะ เวลาวาง connector นะครับ ต้องให้ได้เข้าร่องนะ นะครับ พอมั่นใจแล้วก็นะครับ ค่อยออกแรงกดนะครับ นะ อันนี้นะ อันนี้นะครับ นี่ก็จะได้แหละ เห็นไหมนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้านะ ถ้ามันไม่เข้าล็อกเพื่อนๆอย่าพยายามฝืนนะครับ โอกาสทำให้ซ็อกเก็ตแตกหักเสียหายมีเกิดขึ้นนะครับ งานก็จะเข้าเรานะ นะครับผม โอเค หลังจากนั้นเราก็ใช้ยางรัดแกงนี่แหละนะครับ เพื่อพยุงแนวนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นะครับ ระยะเวลาที่ตัวกาวนะครับ จะแห้งนะครับ และดีที่สุดก็อยู่ในช่วง สองถึงสาม ชั่วโมงเนาะนะครับ ในระหว่างนี้เพื่อนๆก็นะครับ รอนิดนึงนะครับ เพื่อให้กาวยึดติดนะครับ แข็งแรงนะครับ เพื่อที่จะทำให้จอเราสมบูรณ์ต่อไปนะนะครับผมนะครับ เดี๋ยวรอกาวแห้งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ vivo Y ยี่สิบ นะครับผมหลังจากที่เรานะครับทำการวางจอแล้วกาวแห้งแล้วนะครับระยะเวลาก็จะประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับนะครับเราก็ทำการนะครับถอดยางออกทำความสะอาดแล้วก็มาติดฟิล์มนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อนๆทำได้นะครับสำหรับจอเพื่อนๆสามารถนะครับหาซื้อได้นะครับที่แอปบ้านสีส้มหรือแอปบ้านสีชมพูนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะสนับสนุนทางช่องนะครับก็สามารถนะครับซื้อได้ที่ตะกร้าด้านล่างหรือที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไรก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ